เอาละครับ สวัสดีครับเข้าสู่ Global Strike ในโหมดมา เอาเฟลเฉยเลยแบบไม่ชนะ อ่ะ มา แอบไหนดีเว้ย นี่แล้วกันน่าจะปลอดภัย หรือเปล่า แอบ อ่ะรับก็ถูกหัว แอบมันให้ตัว อ่ะ มา ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไงแง่ สัตว์เห็นได้ไงวะ อีเหี้ย เฮ้ยคนพูดจาให้สุภาพนะเกมที่ต้องพูดจาสุภาพ ทุย มันเมาส์มันจะหนืดวันนี้ขอได้ปรับนะฮะขออนุญาตตั้งค่านิดนึง ความไวเมาส์จะเจ็ดสิบ smooth จะสี่สิบแล้วนะ อ่า โอเคเราแล้วมันจะลื่นขึ้นไหม เออค่อยมันหน่อย มาแนวไวเกินเหรอ ให้มันหนืดหน่อยก็ดีอ่ะไม่ ฟ้าเนี่ยก็ตั้งค่าได้เอา สามสิบสี่สิบ อ่าหนืดหนืด มันก็หนืดไปงั้น คนเหมือนเดิมอ่ะดีแล้วอ่ะประมาณนี้ โหเจ็ดสิบอ่ะมา เหลือตัวเดียวตัวไหนวะ ฮัลโหล เฟลอีกแล้ว มา รอบนี้ซ่อนไหนดีบนนี้แล้วกันน่าจะปลอดภัย ไม่ นอนคุณผู้ชม กลายเป็นตัวแม่เลยครับ มาแล้วมาแล้ว ฟึ่งไหมฟึ่งไหมฟึ่งไหมโอ้ตายครับคุณผู้ชม ฮ่าฮ่า เป็นตัวนี้แล้วมึงสะใจเลยคุณผู้ชมช่องสองวันเทิงถึงรบถึงคุณวิ่งเลยฮะ ป๊าบช่องสองบันเทิงถึงรถถึงคุณ มา คิดว่าดูช่องสองจะรอดเหรออ้าวรอดเฉยเลย คิดว่าดูช่องสองแล้วจะ รอดเหรอ คิดว่าเป็นแฟนช่องสองจะรอดจะสอง มึงก็ช่องสอง กูไม่เกี่ยวเลยกูช่อง SZTV นะผู้ชม เฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดแม่ มาฮ่าฮ่า ฮ่า ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ ผู้ชม มาได้ไง โอ้โหปืนเทพนะคุณ เทพใหญ่นะคุณ แล้วสี่ตัวอยู่บนนั้นตัวหนึ่งชะ แล้วสี่คนสี่ยอดมนุษย์ อยู่บนนั้นอ๋อโอ้โหผู้ชม เป็นตัวแม่ที่ กากมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วเมาส์มันก็นะฮะคุณผู้ชม นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เหลือเวลาอีกห้าสิบวิโอเหลือสองแล้วคุณผู้ชม อยู่ไหนแว่ เหลือสองแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมคนดังนั่งเคลียร์เออเหลือตัวเดียวกลายเป็นฮีโร่ไหม mission fail คอยดู ไม่นาน หรือจะรอดหรือจะล่วง ซี่รอดหรือซี่ล่วงแล้วมันอยู่ไหนแว่ อย่าบอกนะว่าโปร อย่าบอกนะว่าโปร มา ตอนไหนถึงจะรอดตอนไหนถึงจะรอด กลายเป็นมัม สงัน คุณผู้ชมหาปื้อค่ะปื้อค่ะปื้อค่ะคุณผู้ชม ปื้อค่ะคุณผู้ชม ฮ่า มา เป็นมัมมี่กันหน่อยไหมน้อง เราฝึกมาเป็นมัมมี่ดีไหมเป็นให้หัวใจเรามาเต้นพร้อมกัน มาเป็นมัมมี่กันไหม มันพอไม่หัวใจของเรามาลากัน คุณน้องขา วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยแหลก แหลกไว้ โดนโบ โดนตัวพ่อฟันด้วยค่ะ กลายเป็นว่า กูตายค่ะเหลือสี่ตัวแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็เหลือฮีโร่ฮีโร่หมดเลยมึง ฮีโร่หมดมึง ไม่ใช่ซัมซุงฮีโร่นะ วันที่ฟ้านั้นส่องแสง เห็น มัมมี่ เกิดแก่เจ็บตายซ้ำสิบห้าวิเหมือนรอบนี้ mission จะ success นะฮะ success more being เดี๋ยวว่าว่าจะชวนเป็นผู้สนับสนุนช่องเรานะผม success more เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดคุณพ่อครับน้ำครับถ้าเกิดจะทำคลิปโฆษณามาแล้วรับรองเราจะเอามาลงโฆษณาขั้นระหว่างรายการแน่นอนฮะ นี่ใครจะได้อีก แล้วกูจะไปแอบไหนดีล่ะคะเนี้ย ตรงนั้นก็เต็มเลยเดี๋ยวปึ๊กแกมอมมี่สักคนนึงคาแหลก ปึ๊กแกมอมมี่ตัวหนึ่งจะฮามาก อ่ะ คือในทางนี้ทางเดียวใช่ปะ มัมปามเป็นมัมมี่ดีไหมฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เรากลับไปพร้อมกันไปสู่วันที่มัมมี่ฝันเอาไว้ มาเป็นมัมมี่กันไหม มารักกัน เอาเกียรติน้องรับประกันขอยืนยัน ไม่ต้องมีวันเปลี่ยนใจ มันมาทางนี้ขอเป็นฮีโร่ก่อน ฟาบ
อยากกินหลาย
เหลือกูคนเดียวเหลือมึงคนเดียวนะช่วยช่วยกันหน่อยนะฮะ mission ได้ success more เมื่อกี้กูเกิดอาการแหลกนิดนึงก็เลย ตอนนี้ก็ดูครับ fail ผมฝ่ายมัมมี่ชนะไปนะฮะ มาต่อ ตอนนี้แอบไหน แอบไหนดี ปึกไหม แอบไม่ทัน โอ้เป็นซะละแย่จุง อ่ะขึ้นไปเลย จัดการมนุษย์ จัดการพวกมนุษย์ แต่ แฉแต่เช้าแฉ ตื้อดื้อดื้อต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 ื้อฟังเพลงบรรเลงธรรม วันนี้เขาเป็นแค่ติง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  วันนี้เขาเป็นแค่ติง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  อยู่ในแว มันอยู่ในแว มาลุยต่อ เมื่อกี้หยุดเล่นไปนะผมว่าไม่ค่อยมีสาระทำเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อ้าวพระเจ้าตกแล้วผู้ชม แอบในรูนี้น่าจะรอด ฟ้า ขึ้นมาผู้ชม มา จะรอดไหม มันมาอย่างไม่มา วันมานั้นส่องแสง ให้เห็นคำถาม เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนอยู่ ครับ อยู่ไว้ ถึงครั้นแต่สลายแล้วสิ้นไปไม่มั่นคง จากชาชาสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง นี่เราเป็นการแค่ปกติแล้วผมเห็นอะไรรอบตัวเอามาร้องภาพตลอดนะเฮีย เข็นใจสุขอยโอยสมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย พระองค์ทรงค้นพบ เรียนจบท้องจักรวาล คนไทยถวายพระ มาจากสงสาร ลง ให้ยินดีอย่างนั้น โอ้ยโอ้ยทำแหลกผม ออกมา เป็นความแต่สลาย กัน ลาโอ อ่ะมานะครับ หนักไปไม่ดี ทำงานหนัก ไม่ใช่ เลย มาขึ้นมาเลยลูกเพ่ มาครับผู้ชม คนดังนั่งเคลียร์เย้ย เคลียร์สุขภาพและความ งาม เคลียร์สุขภาพและความงาม เฮ้ยมันมาแล้วมี่ เอาอีกหน่อยให้กูเป็นฮีโร่ก่อนเรื่องมา ให้กูเป็นฮีโร่ก่อนแล้วมึงจะหนาว ฮีโร่ นี่ก็ว่าบ่อยนะมึง เอาแล้ว อีกหน่อยอีกหน่อยเหนียว อย่าเพิ่งรีบมานะมัมมี่ อ้าวใจเพื่อนช่วยดักไว้เดี๋ยวกูเป็นฮีโร่ก่อน อืมจะหนาว ไใครวะ ถ้ายังไม่ได้เป็นฮีโร่ไงก็เลยโดน หมดเลย กองนี้หมดเลยครัช อ่ามารอบเนื้อผู้ชม รอบนี้จะไปแอบที่ไหนดีให้มันเนียนรอดตลอด เหมือนจะไม่มีทางนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากแต่ฉันเป็นมัมมี่ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากมารู้ ให้จำแค่อยากทำให้รำคาญ แต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดว่า ทางนี้ได้ เอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน เอออยากยังรู้ ให้จำว่าอยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดโกหกเย้ยไม่ใช่เรามาห้าง ว่าแต่คราวนี้ จะบอกยังไง ฉันไม่รู้เหมือนกัน ถ้าคุยข่าวมันอยู่ที่ช่องแปด ถ้าคุยข่าวมันอยู่ที่ช่องแปด อ่ะฮะรอบน่าจะก่อนสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยนะฮะเรามาดูกันว่า จะเป็นเยี่ยงไร เอาแล้วอ๋อกูยังไม่รอบเกมยังไม่จบคุณผู้ชม ยังไม่ success more เดี๋ยวเราก็ไปรอบสุดท้ายเลยฮีโร่เราไม่เสี่ยงเราอยู่นิ่งๆรอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
Ten, nine, eight, seven, six, five,
คุณ ยังไม่ออกครบคิวมั่งเหอะเปลี่ยนใหม่ ปึกไหมไม่ปึกเหรอผู้ชม มาเลยค่ะ แฟนช่องสองมาแล้วค่ะเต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  แต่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  จะมีซอมบี้เข้ามาไหมเนี่ยขอโทษขอโทษที่ดีที่เอ้ยไม่ใช่ละ อยากได้ ก็ต้องใจเย็น อยากมาแล้วซอมบี้มาแล้วไอ้บาโดเซไอ้บาโดเซเมตเทแฟนเธอทำมา มีแฟนนำหน้าสองทั้งคนอยู่ข้างหลัง ไม่โนนไม่นี่ฉันจะตีก้นเธอเห็นลายซ่อนลักเรือมนุษย์แค่ห้าคนเห็นเลยเหงอคงไม่เจอ ได้ยินเหมือนเสียงมัมมี่ดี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 ตอนแฟนเธอก็ตอนออนไลน์ แฟนเธอก็ตอนออนไลน์ไม่มีใครมาเลยก็ตอนออฟไลน์จริงเลย จริงสิ ไม่ว่าไม่คิด โอ้โหผู้ชมจบเกมอย่างสวยงามแต่ได้ ตรงไหนวะนะฮะผู้ชม ยังไงก็สำหรับวันนี้ ทางเกทางเราก็ต้องขอลาไปก่อนไหนยาวผมควรเลยก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะผมกับ SZTV กด subscribe กันด้วยแล้วไปก่อนสวัสดีครับ